มื้อนี้ข้อยสิมาซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้อัน ซุปหน่อไม้กินกับผักหลายๆ <laughs> ผักงามโพดซุปหน่อไม้กินดีกว่าข่อยว่ามื้อนี้ แซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวตำน้ำตำพริกก่อน พริกหอมกระเทียมเอาไปคั่ว แต่ไม่ต้องแหลกหลายพี่น้อง อันนี้ก็บ่ใส่เหมือดดอกมันหลายโพด เอาพอกินคาบนึงนี่ล่ะ รสดีลงไปจักหน่อย ผงนัวพี่น้อง น้ำปลาแดก เคยใช้เทน้ำปลาแล้วเหรอ ซ้ำนี่ล่ะ ซุปหน่อไม้ง่ายๆบ้านๆเฮาล่ะบ่ต้องใส่หยังเยอะแยะ อู้ย อืม แซ่บแซ่บปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง คือจังสิบ่เค็ม หอมผักชีหอมปี ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ อืม แซ่บแล้ว หน่อไม้ดองเอาไปต้มพี่น้อง คุณน่ะ ชิมกัน อืม แซ่บ อืม ค่อยเอาผักจัดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มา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  โอ้ยน้ำลายแตกสวดๆ เดี๋ยวเอาให้หมดกันเด้อพี่น้องเด้อเสียงขวดโคกอะ คือพี่แต่แซ่บ เนอะ มีอย่างเดียวนี่เลยพี่น้อง บ่มีหยังกินเลย <laughs> มามาแซ่บๆกันกินข้าวเจ้าได้มื้อนี่ มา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 ผักหลายๆเนี่ย อืม เบิ่งแน่ อืม มีผักกระถิน ผักขาพี่น้อง มาตูมแขก บักแข้ง อืม มีแต่ผักงามๆฝนตก มามามา อืม น้ำปลาแดกอันแซ่บๆนี่ก็แซ่บเลย ใส่หยังก็แซ่บ อืม อืม บักแข้งกำลังเป็นเนื้อเป็นกำลัง กำลังงาม อืม หรือมาข้าวเหนียว ตุ่มแขก อืม มาแซ่บๆแบบพี่น้อง อืม กินง่ายๆอ่ะ อืม แซ่บ อืม กินกับผักหลายๆเด้อพี่น้องแซ่บ อืม กินทีละหน่วยบ่อน กินทีละหน่วยบ่เต็มปากมันกินจังซี่ อืม วางไปจังซี่ แซ่บ อืม อืม ซ้ำนี่ละจ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ในอยเด้อจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ผักหลายๆจ้ะ